โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างนะ ก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอ อัปเดตพูดคุยกันสักหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ที่มีเวลาว่างทั้งเล่าก่อน ผมขับรถอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยะนะครับ ก็คือวนหาที่จอดรถอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ อัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว มีสายเข้าก็ตัดทิ้งใหม่ๆแล้วอัดใหม่นะครับ ก็คือ ขับรถอยู่ที่นี่นะครับเปิดลูก admit อยู่ที่นี่นะครับ ก็พูด present ให้โรงพยาบาลนิดนึงคือสำหรับใครที่มาหาที่นี่นะ ก็คุณหมอก็เก่งเนาะแล้วก็ พูดไงดี รายได้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับถ้าหาจากหาโรงพยาบาลนี้เนาะ ก็จะ กลับเข้าไปพัฒนาโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ นะครับ ก็มาใช้บริการได้แต่รถก็เนี่ยครับณตอนนี้เวลาเที่ยงก็ รู้สึกว่าคนเยอะกว่าพารากอนนะ <laughs> คือมันแน่นมากอ่ะ คือมันแน่นมากจริงผมพูดจริงนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่เคยไปพารากอนตอน แต่ผมเคย คือผมจะไม่ไปเข้าห้างอ่ะพูดก่อนผมจะไม่เข้าห้างช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิ้นเดือน แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ธรรมดาผมพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ไปห้างเพราะผมไม่ชอบคนเยอะ นะครับผมไม่ชอบแออัดนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่สำหรับโรงพยาบาลนี่ไม่ชอบก็ แน่นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้น อ่ะทีนี้จะมาคุยเรื่องอะไรเรื่องทอง ทองคำผมยังมองปรับตัวลงเนาะ ไม่ว่าจะเป็น wave สำหรับคนบางคนมองว่ามันเป็น wave อะไรนะ wave 3แล้วจะขึ้นนู่นนี่นั่นเลย ผมมองว่า5แล้ว ผมมองว่า5แล้วนะครับ ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ อันนี้ถามว่าเชื่อใครก็เชื่อตัวเองนะครับผมก็พูดให้ฟังว่าผมมุมมองผมเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนบิตคอยผมก็มองว่า5แล้ว ส่วนว่าจะย่อยังไงก็ ผมไม่รู้ดิ ผมมองว่าบิตคอยมันก็5 5มองแบบ log scale อ่ะ ผมไม่รู้นะ หลายคนอาจจะมองว่ามันดี มันงามมันอะไร แล้วแต่จะไปจะไปจะไปอย่างเดียวเลย คือ ก็ ผมมองว่ามันอาจจะลง นะครับ ซึ่งก็ แล้วแต่ว่าจะลงลงลึกไม่ลึกก็เดี๋ยวให้ไปเฉลยกันตอนที่มันลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาตรงเนี้ยมันถามว่ามุมมองผม Fibonacci extension มันก็อยู่ที่ 127.2 นะครับ ถามว่ามันจะไปต่อได้ไหมก็มองไปต่อได้ ไม่ใช่ว่าไปต่อไม่ได้ ก็ มองว่าอาจจะเป็น 161.8 นะครับ130,000กว่า150,000อะไรก็ว่ากันไปอ่ะ แต่คือแบบเฮ้ยมันจะแบบโอ้โหแบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้คือแบบมันก็ ผมไม่รู้สิ ผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นแบบที่ คนหลายๆคนพูดหรือเปล่าต้องพูดก่อน ทุกคนที่บอกว่าบิตคอยน์จะขึ้นไป ราคาสูงต่างมี พันธะมีวาระ มีส่วนได้ส่วนเสียมีผลประโยชน์ต่อราคาบิตคอยน์ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามแต่ที่พูดว่ามันจะขึ้นผมพูดนะถ้าคุณ พูดว่ามันจะขึ้นแล้วคุณไม่ถืออะไรเลยก็ได้ ก็เลยว่ามันก็ ดูผมไม่รู้ดิ เหมือนแบบเฮ้ยคุณมาเทรดกับผมดิ คุณมาเทรดกับคุณมาเรียนกับผมดิคุณจะแบบได้สุดยอดวิชามหาเทพ อะไรก็ว่าไปอย่างงี้มันก็เหมือนกับการพูดให้เข้าข้างตัวเองไงพูดให้ฝั่งตัวเองได้ประโยชน์การบอกว่า การเข้ามาซื้อบิตคอยน์ตอนนี้ไม่ทันไม่นั่นไม่นี่ก็แล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่ ซึ่งตัวผมเองอ่ะผมพูดตรงๆว่า ผมไม่ได้แบบนั้นนะครับถือลงทุนในสัดส่วนที่เหมาะสม นะครับก็ ไม่ได้ อยากให้เขาซื้อตอนนี้ด้วยซ้ำไปปล่อยมันไปนะครับลงมาให้มันลงมาย่อ แล้วมันอยู่ในช่วงที่มันกลับตัวขึ้นแล้วค่อยๆซื้อเอาแบบ ภาพสวยๆที่น่าทำเลยแต่ว่าถ้าพอกลับตัวขึ้นปุ๊บไม่ค่อยซื้อปุ๊บ มี stop loss ด้วยนะครับมี stop loss ด้วยก็จะดี แต่ทีนี้มาเรื่องที่ผมอยากจะ complain นิดหนึ่งผมเดินทางไปหลายธนาคารนะผมขอพูดเลยแล้วกันวันนั้นกับวันนี้เนี่ยช่วงเป็นระยะเวลาประมาณ 4-5 วันแล้ว ผมค่อนข้าง รู้สึกผิดหวังกับ การธนาคารการถ้าไม่ใช่การธนาคารพนักงานธนาคารแล้วกัน อย่างธนาคารผมขอพูดชื่อเลยผมไป UOB ผมไปหลายธนาคารเลย ผม ต้องการที่จะไปเปิดบัญชี offshore UOB เพื่อซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ ซื้อ10 ปี 10 ปี 10 ล้านนะครับตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ ว่าจะไปซื้อนะครับแต่ทีนี้ พอยมันมีอยู่ว่า เพราะมันแล้วถอยรถพอดีมีรอพอโบกให้ พอยมีว่าผมอ่ะ ก็พกบัตร SCB First ไปด้วยนะครับก็คือผมไม่ได้เปิดบัญชีกับ UOB ใช่ป่ะถ้าจะเปิดมันต้องเปิด2 ล้านใช่ป่ะ คือเพื่อจะเป็นเวลลูกค้าเวลเนี่ยแต่คือเอ้าอยู่ดีๆคุณจะให้ผมเอาเงินมาวาง2 ล้านเนี่ยเพื่อเป็นลูกค้าเวลเฉยๆเพื่อที่จะได้คุยกับ RM เหรอ คือผมก็ไม่ได้ต้องการโอนเงินไปเปิดบัญชีอะไรอย่างนั้นใช่ป่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็บอกว่าเนี่ยผมต้องการเปิด offshore นะ ธนาคาร UOB สาขาแรกบอกโอเคค่ะเดี๋ยวจะให้ RM ติดต่อไปผมบอกโอเคผมว่างบ่ายโมงโทรมาได้เลย โทรมาได้เลยบ่ายโมงผมพร้อมนะครับผมพร้อมจริงว่างทุกวันแหละโทรมาได้เลยบ่ายโมงอ่ะ ผ่านมาแล้ว ตั้งหลายวัน ไม่มีใครโทรมาเลย อันนี้ธนาคารหนึ่งแต่ผมร้อนใจ วันนั้นผมไปสาขาลาดพร้าว ผมไปสาขาลาดพร้าวเสร็จปุ๊บ บอกให้บ่ายโมงโทรมาไม่โทรมา ตกเย็นผมมีนัด meeting ของ เด็กๆเพื่อไป ปั่นจักรยานที่ห้างห้างหนึ่ง ก็เดินไป UOB ผมบอกบ่ายโมงเขาไม่โทรมา คุณมี RM เปล่า RM พักร้อนบอกว่า จะติดต่อมา ผ่านมาแล้วอีกพอวันเดียวกันแหละ 4-5 วันแล้วไม่มีใครติดต่อมาเลยผมงงมาก คือ ตกลงจะเอาลูกค้าเปล่าคืองงมาก appointment ไม่เป็น appointment เว้ย คือ ผมก็เลยแบบนี่ผมต้องโอนไปเปิดบัญชีก่อน2 ล้านถึงจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ ถ้างั้นคุยไม่ได้งั้นผมไม่ต้องซื้อก็ได้ป่ะ เออ ผมเอาเงินไปให้ SCB เลยดีกว่าว่าไปซื้อ FCD 4.5% ถือไปงั้นน่ะ ถือวนไปวนไปแบบนั้นดีกว่าป่ะ เออ ก็ same same นะครับ ซึ่งก็งงเหมือนกันว่าตกลงจะเอาลูกค้าไหมผมก็บอกผมบอก deadline ว่าผม เงินจะเข้าวันนี้ออกวันนี้ ผมจะต้องโอนวันนี้ ผมบอกเสร็จสรรพผมบอก deadline ไปแล้วอีก2 วันเนี่ยวันนี้อีก2 วันเข้า deadline จริงๆมัน deadline แล้ววันนี้ ไม่ติดต่อมา ผมก็เลยแบบเอ้า เออผมงงมากว่าตกลง จะทำงานกันไหม นะครับหรือว่า ไม่ทำกันแล้ว ก็สงสัยอยู่เหมือนกันผมก็อุตส่าห์อ่ะโอเค ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นเงินในบัญชีจริงผมไม่ได้เปิดบัญชีเขาดูผมไม่ได้อะไรแต่ผมก็พกบัตรไปนะ พกบัตรSCB First ไปวางเพราะว่าผมเข้าตามหา SCB First ผมว่าให้เขาคุยง่ายนี่ เออ ก็เป็นอย่างนั้นไป ไม่มาไม่คุยไม่ติดต่อ appointment นัดไว้ไม่ตามนัด ประหลาดประหลาดมากผมไม่รู้นี่แล้วมันจะได้ profit อะไรไหมถ้าคุณนัดลูกค้าไว้แล้ว ไม่ทำตามนัด ไม่ทำตามที่ appointment ไว้ ก็ ไม่รู้นะถ้าเผื่อเขาพนักงานเขาได้ยินก็ได้ยินแล้วก็ไปปรับปรุงว่างั้น แต่ผมว่าผมไม่เอาละ ผมว่าถ้าอย่างนั้นผม หาเพื่อนสิงคโปร์แล้วผมไปบินไปสิงคโปร์ง่ายกว่า เออ คือ พูดยังไงดี active อะ active คือผมไม่รู้นะผม มีเพื่อนเป็นคนสิงคโปร์ใช่ไหม คือมัน active มากนะเว้ยคือแม่งแบบ เอ้ยนำเรื่องเงินเอ้ยได้ A B C D แม่งเอาหมดเอาหมดทุกอย่าง เอาหมดเอ้ยธุรกิจอันนั้นธุรกิจอันนี้กูแม่งสู้กูแม่งลุยกูแม่งสู้กูแม่งลุย ล้มแม่งลุก investment A B C D แม่งแยกเป็น section section แม่งทำหมด นี่แม่งอะไรวะแค่นัดลูกค้ายังไม่ คุยเลยยังไม่ทำตามนัดเลย แล้วมันจะไปได้อะไรพูดกันแบบตรงๆนะ นี่ผมอัดอยู่ปะวะ เช็คก่อนอัดอยู่ใช่ใช่ใช่ ไม่เปิด นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะ ผมพูดก่อน ที่ผมจะเอาเงินไปทำแบบเนี้ยหรือไป FCD หรืออะไรเงี้ย ผมต้องพูดก่อนว่าเอ้ยบางคนบอกเฮ้ยมันวางเสียโอกาสหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันเป็นกระสุนที่เราวางรอไว้ กระสุนที่เราวางรอไว้เนี่ย วางยังไงให้มันได้ profit ผมก็เอาไปวางไว้ใน FCD วางไว้ใน FCD เสร็จปุ๊บผมมีต้องการใช้เงินในอีก3ปีข้างหน้าถูกต้องไหม3ปีข้างหน้าผมวาง 4.5 4.5 4.5 สมมุตินะ 4.5 4.5 4.5 3 ปี ผมได้ 12% โอเค โอเคเลยแล้วมันก็เพียงพอ ทำให้ผมได้เอาไปใช้อีก2ปี เข้าใจป่ะวางเงินวางกระสุนไว้เฉยๆวางกระสุนไว้เฉยๆ3ปี เพื่อที่จะได้เอาไป invest 10 ล้านสมมติ10 ล้าน และผมได้เอาเงินตรงเนี้ยที่ผมได้ profit ออกมาเนี่ยไม่ได้ไป reinvest เอาไปใช้ ในคอร์สที่ผม ตั้ง budget ไว้อีก2ปี โอเคป่ะแม่ง work มากแล้วสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อ่ะสมมติ3ปี เกิดขึ้นมีจังหวะให้เราไปเข้าไป invest พอดีพอดีพอดีโอ้โหแม่งสุดยอด สุดยอดมาก นั่นแหละ ครับแต่ก็ต้องมาหงุดหงิดต้องอะไรนี้ก็ต้อง นะครับชีวิตมันก็แบบนี้นะชีวิตนักลงทุนนักเทรดมันก็แบบนี้นะครับ เมื่อคืนก็ผมพูดไปยังวะ ผมจำไม่ได้ว่าผมพูดในคลิปนี้หรือยังเพราะว่าผมอ่านแล้วก็ผมก็หยุด แต่เมื่อคืนผมเพิ่งโอกาสได้ day trade เทรด8นาทีกลับบ้านไปหลังจากพา ทุกอย่างใน set up โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งข้าวส่งน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเทรด8นาที <laughs> day trade เทรด8นาทีนะครับ เห็นจังหวะ pin bar ด้านบน short ลงมานับ1 2 3 4 5 6 7 8ด้านล่าง เขาเรียกอะไรนะ จะลงมากิน liquidity 8นาทีนะครับแล้วก็ TP มีหางมีไส้เทียนขึ้นมา TP จบ8นาที นั่นแหละประมาณนั้น นะครับ มีอะไรอีกที่อยากจะคุยนะครับ หลายคนไม่มีงบ ไม่มีงบ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน อยากจะแบบเฮ้ยบางคนแบบช่วงนี้กระแสลงทุนมาแรงเนาะ เพราะมีคนบอกให้ลงทุนใน S&P 500 ถ้าหากคุณรู้จักว่าราคามันสูง บางคนใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ valuation ราคามันสูงแบบราคามันสูงไปแล้ว คือเอาง่ายๆมันเป็นยอด อย่าซื้อที่ยอด บางคนบอกเฮ้ยมันเป็นกฎมันเป็นวินัย DCA คุณสามารถโยกกระสุนได้นะ DCA สมมติผมพูดให้ฟัง คุณไปตั้งงบไว้ DCA เนี่ยตามนี้ตามนี้ ผมจะพูดอะไรทำให้มันเป็นแมนนวล ก็คือ สมมติราคามันสูง แต่คุณตั้งใจว่าจะ DCA คุณก็โยกเงินลงไปในกอง DCA ดิ เก็ตป่ะ แล้วคุณไปศึกษาเทคนิคศึกษาจังหวะว่า จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ควรเอาเงินเข้า เก็ตไหมจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ควรเอาเงินเข้าเพื่อซื้อใช้เงินตรงนี้ให้คุณค่ามันได้มากที่สุด เหมือนรอจังหวะ 99 อะไรอะไรนั้นที่มันเซลล์อะ Shopee อะ Shopee หรืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นจังหวะที่สามารถเอาเงินเข้าไปซื้อแล้วได้ ของมากที่สุด อันนั้นน่ะเป็นจังหวะที่ดี คุณก็โยกเงินตรงเนี้ย DCA เนี่ยที่คุณบอก จากที่ต้องเอาไปเข้าไป S&P 500อันนี้พูดให้ฟังนะจะเข้าไป S&P 500 ในทุกทุกเดือน เปลี่ยนเป็น โยกไป กองทุนสำรองซื้อ S&P 500 ในจังหวะที่เหมาะสม ตั้งชื่อมันขึ้นมาเลย ตั้งชื่อมันขึ้นมา เปลี่ยนจาก DCA เข้า S&P 500 เป็น DCA เข้าไปในกองทุนสะสมส่วนบุคคลซื้อ S&P 500 ในราคาที่เหมาะสม แค่นี้แล้ว เจียดเงินเจียดเงินเจียดเงิน500 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000หรือเจียดเงินทุก ๆ เดือนเดือนละ500ซื้อหนังสือ investing investment ที่มันบอกจังหวะราคาของ market cycle ที่มันสามารถอนุมาน หาจังหวะ หาราคาหาข้อบ่งชี้หา indicator หา whatever ที่มันสามารถ บ่งบอกหรือชี้หรือไกด์ แนะนำได้ว่าซื้อราคาตรงนี้เป็นราคาที่เหมาะสม หรือไม่ เข้าไปในเว็บ investing.in.th นะครับ หา Mark Minervini คนนี้แหละเอาคนเดียวเอาคนเดียวพอเอาคนเดียวพอ หาดูซื้อหนังสือของ Mark Minervini มาสักเล่มหนึ่งเล่มแรกอ่ะเขาจะมีจังหวะ VCP จังหวะ VCP ชื่อเขาจะ VCP หรือไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ฟรีนะครับ VCP หรือไปเข้าไปในกลุ่มอะไรก็ได้ หามันเป็นข้อมูลค่อนข้างฟรีแล้วล่ะ VCP ซื้อแบบจังหวะ VCP นะครับ ในหุ้น investment หุ้นปันผล หุ้น หุ้น gold อะไรก็ได้ซื้อแบบ VCP เพื่อจะได้ส่วนต่างของราคาที่มัน discount อ่ะ เข้าใจ feel ป่ะ ที่มันแบบสามารถสร้าง benefit ได้ตั้งแต่ตอนซื้ออ่ะ เออ จังหวะนั้น มันไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด แต่เป็นราคาที่ดูดีที่สุด ไม่ถูกเกินไป ไม่แพงเกินไปกำลังดีแล้วมี potential เออ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะเผอิญไปดูคลิปของหลายคน ดูอาจารย์ทรายมาเขาสอนดีว่ะสอนซะแบบ โอ้โห เมียผม ฟังผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ชอบว่าผมไม่ใช่ผมใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ พูดคุยกับเธอ เธอบอกแล้วพอบอกเนี่ยอาจารย์ทรายสอนดี เออ ก็พูดอย่างนี้เหมือนกันแหละ เออ ก็พูดอย่างนี้เหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าลักษณะการลงทุนของผมอะคือ ไม่ได้เน้นไปที่กองทุน เข้าใจบิวป่ะ ผมอะเน้นเป็นหุ้นหลายตัว เออ ซึ่งถามว่ากองทุนของคนอื่นมันเลย มันรู้ดิ เหมือนผมสอนออกกำลังกายเมียไม่ได้อะต้องไปจ้างเทรนเนอร์ทั้งที่ผมเป็นเทรนเนอร์ เข้าใจ feel ไหมเออ มันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพูดแล้วมัน <laughs> เข้าไม่เข้าใจ โอเค ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ โอเค ก็เขาบอกว่าอาจารย์ทรายสอนดี ผมฟังแล้วสอนดีจริงๆ คุณไปลงเรียนได้เลย20,000กว่าบาท เออ เดี๋ยวผม up ราคาตามมา <laughs> ไม่ใช่ ผมพูดล้อเล่นนะ แต่หมายถึงว่าผมยังไม่มี certificate ไง เออ CFTE อ่ะยังไม่ได้สอบเลย แต่พูดถึงว่า คุณไปลงเรียนได้นะ เรื่องของการลงทุน อาจารย์แกสอนดีอยู่ ฟังจากสอนฟรีนะ ยังไม่ลงเรียน มีนักลงทุนหลาย ๆ คน มีนักเทรดนักลงทุนหลาย ๆ คนสอนดี แล้วสอนฟรีก็มี สอนเสียตังค์ก็มี ผมว่าแนะนำให้ถ้ามีเงินนะ ก็ไปลงเรียนกันซะนะฮะ มันจะได้ช่วยอัปเกรดชีวิต เพื่อพัฒนาจากคน 10%ของประเทศ อาจจะเป็น 1%ขึ้นมาได้ มันยังมีพื้นที่อยู่เนาะ1%อ่ะ ขึ้นมาเถอะ <laughs> โอเคปะนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่า 1%มันไม่ยากหรอกไอ้อยู่ต่ำกว่า 10%อยู่ต่ำกว่าล่างงบน้อยอ่ะ เป็นคนไม่มีอ่ะ ทุกคนมันก็ต้องปากกัดตีนถีบ เหมือนในหนังซีรีส์เปล่าวะ ของ Netflix อะปากกัดตีนถีบถึงแม้มันจะดูซอมบี้ไม่รู้เรื่องเลยแต่หมายถึงว่ามันก็ต้องปากกัดตีนถีบเท่านั้นแหละนะครับ ชีวิตคนอ่ะ มันถึงจะทรงพลัง อยู่ข้างล่างโดดให้สูงมันก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าอยู่บนฟูกไม่มีหรอก มันอยู่ที่ mindset นะครับ มันอยู่ที่ mindset โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ